อย่างของผมเนี่ยเชื่อแน่นอนนะทุกศาสนา ไม่ใช่เชื่อแบบหลงหลบตานะที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่เชื่อแบบโง่เง่าเต่าตุนนะ โอเคไหมครับ <laughs> ไม่ใช่โง่ไม่ใช่เชื่อแบบโง่โง่เชื่อมั่น นะว่าปลายสุดของศาสนานั้นทุกศาสนาดีหมด ลุงบอกว่าปลายสุดนะครับ เห็นไหมปลายสุดของศาสนานั้นๆสุดยอดของความเป็นสุดยอดทุกๆศาสนา ภาษาลุงคือปลายสุดใช่ไหมครับ ทีนี้ พอเวลากลับมาถึงปลายสุดแล้วถามพูดถึงเรื่องอะไรทีนี้ครับ ปลายสุด ก็นับหนึ่งก็ต้องพูดเรื่องพระศาสดานะครับ พระศาสดาเนี่ยเป็นซีรีส์นะให้ดูเป็นสปีชีส์นะครับ พระศาสดาเนี่ย เขาจะต้องต่อเนื่องเป็น รากเหง้าของเขาโดยเฉพาะนะครับมาเป็นสายเลือดสายโลหิตนะ พระศาสดาเช่น ถ้าหากว่าดูเหมือนว่าเท่าที่ลุงพอจะรู้นะฮะ กลุ่มพระนบีเงี้ย เขาต้องมีสายพระนบีครับใครจะมาแทรกซึมไม่ได้หรอกครับไปดูว่า อ่า แทรกซึมพี่น้องก็แทรกซึมไม่ได้ครับ นะลูกต้องลูกหลานเลยแหละครับลูกหลานสายโลหิตสายเลย ใครจะมาแทรกไม่ได้ใครจะมาแทนไม่ได้ ก็เรียกว่า เหมือนกับน้ำเนี่ยแม่โขงคือแม่โขง แม่น้ำนายคือแม่น้ำนายมันออกไปทางคนละสองด้านเนี่ย นึกออกไหมฮะเจ้าโขงเป็นน้ำนายน้ำนายเป็นโขงไม่ได้นะครับ เหมือนกับแม่น้ำยม ปิงวังยมน่านเราก็เหมือนกันประมาณนะครับ มารวมกันที่นครสวรรค์ มันก็เป็นสายใหญ่เนี่ย ลักษณะหลักคิดต้องคิดกันอย่างนี้ครับ แล้วจะได้สิ่งที่เราไม่เคยเชื่อนะถ้ามีหลักคิดอย่างที่ลุงนำเสนอในขณะนี้ ก็เชื่อว่าก็เชื่อมั่นนะครับว่าอ๋อมันจะไปเจอจุดเดียวกันทั้งหมด เห็นไหมครับ พอได้ไหมครับ อย่างลุงนี่มันได้หมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามเลย ปลายสูงสุดปลายสุดๆของที่สุดสุดที่สูง สูงที่สุดสุดที่สูงมันไหลไปรวมกันอย่างเงี้ย นะ สูงที่สุดสุดที่สูง เห็นไหมครับ นึกออกไหมครับ สูงที่สุดยังไม่พอ ต้องสุดที่สูงอีกต่างหาก ดูสิภาษาลุง นั่นคือสิ่งเดียวกันเป๊ะ ไม่ว่าจะแหลมสุดของศาสนาใดๆทีนี้แหลมสุดของศาสนานั้นๆอ้าว ก็อ้างถึงทีนี้ภาษาต่อ แหลมสุดของ ศาสนาอิสลามก็คือพระละ สิ่งนี้ต้องพระนาบีเป็นคนพูด <laughs> ถ้าคนอื่นมาพูดก็พูดอย่างนั้นแหละครับคนอื่นพูดก็พูดอย่างนี้นะ พูดตามความเชื่อตามความจำ มันไม่ผิดหรอกครับแต่มันถูกไม่หมดมันไม่ได้อะ คือปฏิบัติเข้าไปไม่ถึงตรงนั้นมันก็พูดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ไหมครับ อ้างถึงอ้างอิง ก็เก่งไป